เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับเราจะมานำวิธีการเติมเงินของบัตร EX Cash แบบได้ส่วนลดด้วยลิงก์เทพทู Kamonway กันนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเงิน EX Cash ในเกม granado espada แบบคุ้มๆนะครับผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้กันด้วยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็กดลิงก์เทพทู Kamonway ก่อนเลยครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ในคำอธิบายแล้วก็ตัวคอมเมนต์เลยนะครับผมอย่าลืมกดเข้ามากันนะฮะหลังจากกดเข้ามาแล้วครับผมก็จะเจอหน้านี้ครับผมตรงช่องนี้เนี่ยใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะผมจะใส่ชื่อเราหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะผมแล้วก็กดนี้ครับผมต้องการสนับสนุน Kamonway นะครับผมก็ใครที่เติมบัตรผ่านลิงก์นี้นะผม Kamonway ก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับผมและส่วนลดก็ยังเท่าเดิมนะฮะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ Granado มันเติมได้2บัตรนะครับผมก็คือ Laser Pin Go กับตัว EX Cash นะครับผมซึ่งถ้าเอาคุ้มๆเนี่ยผมแนะนำว่าเติม EX Cash จะถูกกว่าเพราะว่าได้ส่วนลด 2% Laser Pin Go เนี่ยส่วนลดแค่ 1% นะครับผมดังนั้นก็แนะนำว่าเติม EX Cash เอาคุ้มกว่านะครับผมได้ส่วนลดเยอะกว่านะครับผมก็เลือกราคาบัตรนะครับผมแล้วก็เลือกจำนวนนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนลดว่าเอ้ยเติม500ลด 2% ได้เท่าไหร่นะผมก็กดใส่ตะกร้าจากนั้นก็กดตรงนี้นะครับผมกดติ๊กถูกนะครับผมว่าตรวจสอบแล้วมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ทำการล็อกอินนะครับผมเพราะว่าเวลาเราปิดเผลอปิดหน้าเว็บไปเนี่ยเขาก็จะได้ส่งตัวรหัสบัตรนะครับผมเข้าอีเมลเราให้นะครับก็ล็อกอินไปนะครับมาถึงหน้านี้นะครับผมก็เลือกวิธีการโอนเงินนะครับผมก็แนะนำพร้อมเพย์หรือไม่ก็โอนธนาคารเพราะว่าจะเป็นส่วนลดแต่ถ้าเป็น True Money Wallet หรือว่าบัตรเครดิตเนี่ยก็คือโดนชาร์จเพิ่มอีกนะฮะนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเขาจะบอกว่าให้โอนเป็นจุดทศนิยมนะห้ามปัดเศษนะครับผมเพราะว่าระบบมันจะจับตัวทศนิยมคือถ้าเราโอนปัดเศษเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้รหัสบัตรนะผมเราต้องเอาสลิปเนี่ยไปให้ที่แอดมินเพจเทพทูเขาจัดการให้นะครับผมซึ่งมันจะเสียเวลาแต่ถ้าโอนตรงเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้บัตรแล้วนะฮะก็กดไปนะครับโอเคมาถึงตรงนี้นะครับผมก็สแกนแล้วก็โอนได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับผมทศนิยมนะฮะเอาให้เป๊ะนะครับผมแต่ถ้าโอน QR ก็สบายหน่อยไม่ต้องกดเองนะครับผมไม่ต้องลุ้นนะฮะหลังจากโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมรหัสบัตรก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บอันนี้นะครับผมและเราก็ไปเปิดเว็บของ granado espada นะครับผมก็เป็น granadoespada.in.th นะครับเข้ามาปุ๊บก็ด้านบนเลยครับผม Top Up นะครับผมเติมเงินนั่นเองกดเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็ล็อกอินด้วย EXEID นะครับผมโอเคเมื่อเข้ามานะครับผมมันก็จะมีของให้เติมเงินเต็มเลยนะครับผมอย่างของผมเนี่ยซื้อบัตรมาใช่ไหมครับผมก็เข้าที่นี่ครับผมเติมรหัสบัตร EX Cash นะฮะมาถึงตรงนี้นะผมมันจะให้ใส่รหัสบัตรเติมเงินนะผมมันจะเป็นตัวเลขจำนวน16ตัวนะครับผมก็อันที่ลิงก์เทพทูเขาให้มานั่นแหละนะครับแล้วก็มาแปะไว้นะครับผมปุ๊บแล้วกดเติมเงินนะครับโอเคมันก็จะขึ้นยืนยันอันนี้อีกครั้งหนึ่งว่าเอ้ย ID นี้ถูกใช่ไหมครับก็กดยอมรับเงื่อนไขไปนะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะฮะ อ่ะก็จะบอกว่าเอา cash เข้าเกมแล้วนะผมอันนี้เติม500ได้มา 5,250 EX นะครับแล้วก็มีของโปรโมชั่นด้วยนะครับผมนี่มี Growth Stone Enchant Sensitive นะครับผม5นาทีนะครับผมอ่ะก็เป็นอันจบเมื่อเติมเงินเสร็จแล้วนะครับผมเข้าเกมมานะครับกด Cash Shop ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เห็นว่า cash จะไม่เข้าใช่ไหมผมกดตรงปุ่มนี้ครับผม Refresh นะฮะ ปุ๊บอ่ะตรงนี้ cash ก็เข้ามาแล้วนะผมไม่ต้องตกใจไม่ได้หายไปไหนนะครับผมแล้วก็ไอเทมโปรโมชั่นต่างๆที่มาจากการเติมเงินนะผมให้กดตรงนี้ cash shop แล้วก็กดรับไอเทม cash นะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเราก็สามารถกดรับไอเทมได้นะฮะก็มีอะไรมาที่มันเป็นโปรโมชั่นพวกมาจากการเติมเงินก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับโอเคครับก็จะเห็นว่าการเติมเงินด้วยบัตร EX ของ Link เทพทูกันเวนั้นมันไม่ยากด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะฮะยังไงใครจะเติมซื้อกล่อง lyndon อะไรอย่างเงี้ยก็ลิงก์เทพทูกันเวนะครับคุณได้บัตรคุณได้ค่าขนมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ